สวัสดีครับผมป้าดวงเฮงครับ
ดีค่ะ
เป็นจังไดมาตั้งแต่ตองวดเลย มื้อนี้
<laughs> เพลงไหนเมื่อวานนี่
โอ้ยจังที่หลีครับ
อืม
สุดจังเลย
อ่า
ขาจัง
<laughs>
จังคักอีหลีโอ้ยเลขงวดนี้
บ่จังแล้วของบ่จังแล้วเนาะของอันนี้ดูเลขแต่ฝันแรกคุณเนาะ
ปาก เลขวิ่ง4กับ6 6ไปเข้าล่างเนาะ
หกหกเขาล่าง
โชว์ DNA เก้าซะก่อนครับก่อนที่สิแกนี่เพราะว่า รอบนี้นะครับมาตั้งแต่ตองวดเลยงวดหน้านี่ให้ว่า บ่ต้องตี
งวดนี้ก็มาแต่ตองวดคนนี้ งวดที่แล้วมานี่
เดี๋ยวนะครับ
มาแต่
เอา
คืนมือวันพระคือกันมือคืนนี่กับมือวันพระคือกัน
82เต็มๆป้า
อืม
จำคำผมเว้าได้บ่ เลข 82
<laughs> เอามีผู้อันนี้อยู่ดิมีผู้อันคอมเมนต์มาว่าอุ้ย อันคนมีโชคคือตีแม่นแท้ป้าว่าซั่นว่า
ผมบอก82ตัวเดียวเลย
อ่า
กันไว้88 หัน
88 ติ88 น่ะติ
ครับ 88หันกันไว้82เลขเป็น82
อ่า
จังว่าผมเห็นป้า จับเลขจากทำนายฝันมา
อ่าจากทำนายฝัน
ผมว่าโอ้ยมัน เนาะมันจับเลขจากทำนายฝันมาเนาะมันก็เลยเบิ่งเป็นหลายโต
แม่นมันก็ได้หลายตัวมันก็ได้หลายตัว
ครับแล้วก็ยังมีเลขทูปออกมาอีก
เออมันก็ได้หลายตัวมันก็อันนั้น
เลข ครับเลขฝันสองก็เป็นเลขที่วัด
อ่า
ที่จริงฝันงวดที่ผ่านมานี่ทั้งหมดทั้งมวลมีอยู่สองฝันเท่านั้นที่แบบว่าสะกิดใจผมปุ๊บเลย
แม่นบ่
ฝันแรกก็คือพระออกแสงมากๆเป็นสองล่าง
แม่น แม่น
อันนั่นคืออันแรกอันที่สองที่
อ่า
ญาบอกว่าพ่อสูนี้ไปเอาเมียใหม่ได้30 ปีแล้ว
อ่า
ครับมีสองอันเท่านี้
เออมีสองอันเท่านี้ที่เป็นเนื้อหาบ่
ครับถ้า แม่นที่ว่า มันสะกิดใจผม
อ่าอ่า
มีแค่สองฝัน
อ่า
ครับเพราะฉะนั้นนี่งวดวันนึงนี่ถ้าผมตีทั้งหมดทั้งมวลของเลขป้าดวงเฮงสิมี82 88กับ30
อ่าเท่านี้ติ
ครับ
อ่า เอาไหมงวดนี้ว่านสิบ่ได้ตีแล้วนี่
ฮะ
งวดนี้งวดมื้อเช้านี่มื้อคืนนี่
บ่ต้องตียาก
บ่ได้ตียาก
โอ้ยสาธุมันต้องแบบนี้
<laughs> บ่ได้ตียากค่ะบ่ได้ตียากเลย
แต่ว่ากับแปลกอยู่ดิครับป้า ตั้งแต่ ลงแนวทางของป้าดวงเฮงมาเนาะ บ่เคยจับเลขทำนายฝันมาออกจักเถื่อ
บ่ได้เอามาจักเที่ย
งวดวันนึงนี่เป็นงวดแรกคิดจังใดคือไปจับมาบาดนี้เอา
งวดแรก อันบ่แม่นเฮาฝันแบบนี้เฮาเป็นอีหยังว่าซั่นเฮาฝันเห็นพระหลายๆมันเป็นอีหยังหั้นนะเฮาเลยไปอ่านเบิ่ง
ครับ อ๋อ
เฮาเลยไปอ่านเบิ่งว่ามันสิเป็นอีหยังเพิ่นก็จะว่ามันมีโชคมีหยัง
เพิ่นสิทำนายว่าจังใด
เพิ่นสิทำนายว่าจั่งใด
โอ้โอ้โอ้อยากฟังคำทำนาย
อยากฟังคำทำนายว่าฝันเห็นพระหลายๆนี่มันเป็นจั่งใดเฮาก็เลยไปอ่านเบิ่ง
ครับ
เฮาก็บ่ได้ตีบ่ทันได้ตีว่าเป็นเลขหยังหั้นนะ
อืม ครับ
แต่ว่าเฮาก็คิดอยู่ว่ามันสิเป็น88นะ
อืม
มันสิเป็น88นะแต่ว่าอัน
ครับ
9889นี่เฮาก็คิดอยู่เท่านั้นล่ะแต่ว่ามันหันเป็นหลายตัวออกมาซื่อ
ครับ ครับ
นั่นล่ะก็เลยเป็นหลายตัวเป็นหลายฝัน
<laughs> เดี๋ยว
จำไว้เลย FC ป้ากุลถ้าฝันต่องวดนี่ก็คืองวดนั่นล่ะที่มันเข้ามันเลขที่แม่น
ค่าฝันต่องวดนี่เร่งฝันนั่นดีๆโลดฝันต่องวดนั่นล่ะ
แม่น ทุกงวดเลยทุกงวดเนี่ยมันบ่ฮ้องมา66น่ะ
ครับ ครับ
66ก็เป็นตัวก็ตีเป็น62แม่นบ่
ครับ
กับอัน19ก็ตีเป็น9อัน 16น่ะ
16
ก็คือเป็นจังซั่นคือฝันแรกมานี่เวียนสิฝันแบบฝันมาล่ามจามจาไปเฮาก็เลยไปตีมันก็ได้เป็นหลาย
นะ ครับ ครับ ครับ
ถ้าผู้ใดว่าคิดว่าสิเอาเลขป้ากุลน่ะสิซื้อเลขป้ากุลน่ะซื้อเลขฝันแรก
จับฝันแรก
ซื้อไว้โลด อย่าไปลังเลว่า ต้องทางโค้งสุดท้าย
ครับ
เห็นบ่เมื่องวดมื้อวานนี่
ครับ
ถ้าเอาแต่โค้งสุดท้ายมันก็เป็นเลขอันซะแม่นบ่82น่ะ
อื มครับ
ลงให้หมดทุกคน
ครับ
ในแอดไลน์
ครับ
แต่ว่าโทรลงตอนเที่ยงซื้อบ่ได้แล้วป้า
อื
บางคนก็ได้ 20 บาทเขาจ่ายครึ่งนึงคือสินะ
ม ครับ
ก็เลยบอกไว้เลยถ้าคิดว่าสิเอาเลขป้ากุล นำโชค
เลขป้าดวงเฮงนี่ล่ะ
ป้าดวงเฮงนี่ล่ะ ป้าก็เฮงคือกัน
<laughs> เอ้าลืมถามเพลงไหนได้บ่
โอ้ย ก็ยิ้มจักน้อยๆอยู่ล่ะ
บ่โอ้ย เอาไปสันนะหาแนวมาซอยจุตัวบัดนี้
นั่นล่ะ อะไรถ้าบอกว่าถ้าผู้ใดคิดว่าสินำเลขป้าดวงเฮงนี่ก็คือ เอาฝันแรกเลยไปหาซื้อไว้โลด
ครับ ครับ
ไปหาซื้อไว้ละโลดแต่อย่าซื้อหลายเอาไว้แต่ซื้อตัวใหม่นำเนี่ย เพื่อกันว่าเขาจ่ายครึ่งนึงเขาอั้นนั่นสินะ
ครับ ซื้อแต่ไปตามเนิ่นๆเนาะ
น่าซื้อไว้แต่เนิ่นๆโลด
ครับ ครับที่จริงเลข82นี่ผมมักอยู่ที่งวดนี้นะ
อืม
เป็นหยังคือไอ้นี่ที่บอกเจ้าของคำนวณออกมาก่อนตั้งแต่ต้นงวด
อืม
ก็มีเลขตัวนี้
อ่า
ป้าฝันก็มีเลขตัวนี้
อ่า
มีน้ำซ้ำฝันคือกันแม่อยู่เฮียนกับฝันคือกัน
หมอบ่ได้เฮาบ่ได้ถามตัวที่ว่ายายอยู่เรือนฝันจังได
ฝันพ่อตู่ปัน
อ่า
ที่มันตายไปแล้วนะ
อ่าเออ
พ่อตู่ปันมากอด
อ่า
ล็อกข้อยายแป้งว่าซั่น
อ่า
บ้านล็อกยายแป้งพ่อตู่ปันกับยายแป้งมันสิเป็น88บ่ได้ผมว่าเพราะว่าผู้หญิงกับผู้ชาย
แม่น
มันสิเป็น28 82
แม่นแม่น
เมื่อวานนี้เดเงินมาให้1,000เอาไปซื้อเลขแน่ว่าซั่น
ยายบ่
ครับ
อืม
ผมเบิ่งดูเล่า
เล่าได้บ่ฮะนี่
บ่แล้วผมบ่ไปซื้อให้
โอ้ยลูกชายคือลูกชายคักลูกชายแน่แท้ เออเราอยากได้เนาะ เราอยากได้คักแต่ว่าบ่ให้เรา อ่า
เอาอันนี้คือเต็มแล้วมั้งบัดนี้บ่ได้ลบความจำบ่ครับ
เดี๋ยวเบิ่ง หนึ่ง สั่นล่ะ
เอา
อ่า
เนาะ ก็เลยบ่ซื้อให้เพิ่นดอกเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เพิ่นบ่ซื้อมาโดนแล้วหั่นนะ
อืม อ่า
บ่ผมบนผมไปบนโอ้ยเอาตังค์ใส่ไปซื้อเลขเนาะงวดนี้ว่าซั่น
อ่าเราเลยเอาเงินให้
เราเลยเอาเงินให้ ก็ว่าโอ้ยแม่เอาไว้โหลสนอกว่าต้องเอามาให้ <laughs> บอกเอาคือว่าบ่มีเงินว่าซั่น <laughs>
อืม
มันเป็นหลายๆอย่างที่ป้าพิงสิ คือเงินนี่ตอนแรกว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะ
อ่า
ซื้อไปรอบแรกแล้วหมดก่อน
อ่า
หมดแล้วก็เลย ใส่เข้าไปใหม่
อืม
ตั้งใจว่าสิซื้อเลขตัวนี้ดิ บาดนี้จังไดจังไปเอาเลขอื่นมาล่ามจามจามาใส่เข้าไปใส่เข้าไป
มันเป็นเลขอันวันเกิดในหลวง28นะวันที่28มันเกิดวันที่28เดือนเนาะ
มันก็เลยมาแล้วครับอันนั้นมันก็เลยมาแล้วเนาะ
มันก็เลยมาแล้วแต่ว่าคนก็นำนะ
ครับ
มันก็เลย
มันก็เลยอั้นบ่
อัน
อ๋อ
นะ
ครับ
เพราะว่าเที่ยวก่อนมันบ่ออก
แน่7 นาทีแล้วตัวนี้เอาเว้าความฝันซะนะโอ้ย
เอาฝันบ่ได้ยาวเด้อ
ฮะ
ฝันบ่ยาวนี่คือจังอัน ไปอัน ไปบ้านอัน ไปบ้านอัน มุมวัดนั่นล่ะ
ครับ
บ้านมุมวัดบ้านไอ้อ้อยบ้านมุมวัดบ้านอันประตูอันนั่นนะ ประตูวัดนะ
อ๋อไปอยู่ใกล้ๆวัดอีกแล้ว
แม่นมานี่อันก็เลยอัน เพิ่นก็จังมีงานนี่ล่ะ
ครับ
มีงานนี่ก็เลยอัน เฮาก็เลยอัน ไปเฮ็ดขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ครับ
กับหลานมานี่อัน ไอ้ติมน่ะติมเป็นหมู่เดียวกันกับเฮาน้องอาจารย์ประโยงน่ะ
ครับ
เป็นหมู่เดียวกันกับเฮาเฮาขี่ไปนำแน่ว่าซั่น ก็บ่ได้ขึ้นไปเทิงบ้านหลังนั้นดอกแต่ว่าอยู่บ้านหลังนั้นอยู่
ครับ
บ้านหลังนั้นน่ะมันบ้านเลขที่10
บ้านเลขที่10
บ้านเลขที่10แต่ว่า เฮาน่ะบ่ได้เข้าไปบ้านหลังนั้นเพียงแต่ว่าเห็นเพิ่นมีงานซื่อๆมานี่ไอ้ติ๋มน่ะมาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
ครับ
มานี่หลานกันหนูไปด้วยไอ้ยายว่าซั่นหลานสาวอันผู้อันมานั่งเฮียงข้างวางอันพายออกแสงมามาบนะ
อืม ครับ ครับ
มานอนเฮียงข้างนะ มานี่อัน เอาขี่น่ะหลานก็อยู่ทางหน้าเฮาก็เลยขี่เร็วแต่ที่หันขี่มอเตอร์ไซค์คันนั้นน่ะ
ครับ
มอเตอร์ไซค์คันนั้นน่ะ เลขทะเบียน555 53ตัว
โอ้ย
คือสิเบิ่นของบอก
โอ้ยบ่แน่ดิครับ 55อย่าลืมว่า
มาสองเทีย
1199กับว่า11กับ2เทื่อแล้ว 99กับ2เทื่อแล้ว
แมน แมน
55กับ2เทื่อแล้ว
สองหรือบ่สองหาหา
เฮ้ย55เทื่อนึงแล้ว
หาหาเทียหนึง
บาทนี่มันเว้นเลขเบิ้ลเว้นมา2งวดแล้ว แม่นบ่
แมน
เฮ้ยงวดหนึ่งหรือ2งวด
โอ้ยมันออกหนึ่งหนึ่งวังหนึ่งหันหนึ่งงวดแล้วตัว
1 งวด อ๋อเว้นมา 1งวดนะครับมันสิเบิ้ลอีกมันก็เปลี่ยนไปได้คือกันเอา ขี่ ไปเลย3คน
ขี่ไปได้สามคน ตัวสิตีบ้างไหน คันบ่เอาทะเบียนรถ
สามคนบ่
เด็กน้อย เฮากับหมู่ผู้หญิงคือกัน
ผมสิตี441ถ้าบ่เอาทะเบียนรถ
แม่นบ่
เด็กน้อยผู้หญิงผู้ชายโอ้ย
ผู้หญิง
โอ้บ่แม่นผู้หญิงก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเด็กน้อยๆมันบ่ประมาณ 5-6ขวบ
ก็ 5-6 ขวบนี่ล่ะอืม
ก็ยังตีเป็น1อยู่
อืมอืม
นะครับสิตีเป็น41
ก็ขี่มาบ้านเจ้าของอ่ะล่ะขี่ขึ้นมาบ้านเจ้าของบ้านหลังที่ทีนึงอ่ะ
ครับ 4414ก็ได้441ก็ได้หรือสิเป็น241แต่ว่าที่แน่ๆผมว่า4114
เท่านั้นแม่นบ่
หรือ รถมอเตอร์ไซค์นี่ มันมี เลข5ตัวเดียว
บัดนี้อั่นคนอยู่ในบ้านหลังนั้นน่ะ ยื่นเห็ดมาให้เฮา เอากำเห็ดนะมาให้เฮา
ครับ
เห็ดที่หนึ่งแล้วนะ
ครับ
กำไม่เอาเห็ดนี่ว่าซั่น แม่นเหลือกินเหลือกินบ่เหลือกินนี่ว่าซั่นว่าเหลือกินว่าซั่น
อืม
เหลือกินนี่ เหลือเพิ่นเลี้ยงงานแล้วนะ
ครับ
เหลือกินว่าซั่นเหลือกินคือคนสิถือกรับหมอหลายบ่เหลือกิน
ยื่นเห็ดมาให้ติ
แต่คิดเฮาคิดว่า เออ เอาเฮ็ดมาให้นี่มันสิเป็น755บ่ซั่นนี่มาตีใส่รถ เฮาขี่รถเบิ่นอย่างแฮงเลยรถคันใหญ่ๆรถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆ
ครับ
เบิ่นขี่ออกน่ะส่วนมากมันสิออก
เอาเห็ดมาให้ติ
อืม
เห็ดก็หาคือกันดิถ้าผมตี
บ่
ครับผมบ่ตี7ดิเห็ด
บ่ตีเจ็ดบ่
บ่ ผมตีเห็ดเป็นหาครับ
เฮ็ดห้า
ครับ
เจ็ดผู้ใดพาตีเจ็ดซั่น
จักแล้ว <laughs> บ่ตี7จักเทื่อดิเห็ดครับ
บ่ หาคือกันบ่
หาครับ
มันสิหามาสามตัวมันก็สิโพดสิเดีย
ผมว่าหานั่นมา
แม่นหามาพอเลขออกวันศุกร์แม่นบ่
ครับ
มา แล้วก็อยู่ข้างวัดพร้อม
ครับ
บ้านน่ะ
มีแล้วล่ะเลขหาสิเป็น55ตามทะเบียนรถบ่ หรือสิเป็น
อืม
415บ่ มีเด็กน้อยนำดิ
แม่น
เห็ดก็ได้ เห็ดนี่เขาเอามาให้แล้วเห็ดแสดงว่าหานี่ต้องมาล่ะ
แต่ว่าเที่ยวว่างหันที่ฝันว่าอั่นไปนอนในเต็นท์ที่พระออกแสงมามๆเนาะ
ครับ ครับ
หลานสาวนอนข้างนี้เฮาแล้วก็ลูกชาย
ครับ
บ่มีเลขเด้บ่มีเลขเด้นี่
บ่มีเลขเพิ่นบ่
บ่มีเลข เด็กน้อยเป็นหนึ่งเฮาเป็นสี่ลูกชายเป็นห้าบ่มีเลขเด้นี่
ครับ บ่มีเลขเลยแม่นบ่
บ่มีเลขมันสิออกอยู่หม่
ออกอยู่ห้องพระ
องพระออกแสงมาบๆนะ
ครับ อืม ผู้ใดก็เอาเห็ดให้
จักจำบ่ได้
บ่
จำบ่ได้เอาเขาเจ้ายื่นออกมาให้นะกำใส่มือนี่ให้เฮาเนี่ย
เห็ด ครับ ครับ
เฮ็ดมันสุกแล้วเนี่ยเฮ็ดสิกินแล้วเนี่ย เฮาได้ถามว่าเหลือกินน่ะบ่นี่
ครับ
ย่านเฮาเกรงใจเพิ่นว่าเอาของที่อันนั้นมาเขาเจ้าเลี้ยงคนอยู่นะ
ครับ
คันเหลือกินเฮาสิเอาหั่นนะ
อืม
เฮาว่า
เด็กน้อยนั่นฮ้องขึ้นว่าให้หนูไปนำแหน่
หนูไปนำแน่ยายว่าซั่น
น่ะเห็นบ่ก็ได้มาคือกัน
ได้มาคือกันมานั่งทางหน้า
น่ะ ครับ หนึ่งอยู่ทางหน้าแล้วหั่น
มานั่งทางหน้ารถมอเตอร์ไซค์ยืนมันรถมอเตอร์ไซค์แบนๆสิมันยืนนะสินะ
ครับ ครับ
ไปเลยยายว่าซั่นว่า
เออ
ขึ้นรถแล้ว ไอติมมาก็ไปน้ำแน่ว่าซั่นว่าเอามาว่าซั่นว่า
ครับ แน่ยายติ๋มก็บอกว่าไปน้ำแน่
แม่นไปน้ำแน่นะ
แน่ ยายติ๋มก็สิเป็น4ตัวแน่ แล้วก็เอาเฮ็ดมาให้ว่ามันสิบ่เป็น415ซะบ่ซั่นน่ะ กับ555ทะเบียนรถ
เอาซองยางไว้บ่ เอาซองยางไว้บ่
คันตีตามความฝันนี่ผมตีเด้อ4เนาะยายติ๋มก็บอกว่าไปน้ำแน่เอามาก็ได้ไปน้ำ
มา ว่าซั่น ยะหลานสาวน่ะบอก
หลานสาวก็บอกว่าให้หนูไปน้ำแน่
เว้าก่อน หลานสาวเว้าก่อน
ครับ
หลานสาวเว้าก่อนเฮาขึ้นคาบแล้วหลานสาวว่าหนูไปด้วยว่าซั่นว่ามาว่าซั่นว่าบัดนี้หลานสาวขึ้นแล้วไปน้ำแน่ว่าซั่นไอติมว่าเอามาขึ้นว่าซั่นว่า
ครับ
ที่ว่างไหน
ยายติ๋มอยู่ข้างหลังบ่
ที่อยู่ข้างหลัง อืม
จับทะเบียนรถก่อนล่ะครับหา
อืม
เฮ็ดก็ได้กะหาก็มาแล้ว
อ๋อ
<laughs> มันเด้งออกแล้วอันนี้เดี๋ยวผมส่งให้
แต่มันเด็กออกแล้ว อืม
ครับเดี๋ยวผมส่งให้ส่วนที่นั้น
มันต้องแตะมันต้องให้
ครับ
ทายเครื่องนั้น
บอกให้ซื้อโทรศัพท์ไหม <laughs> บอกว่าเครื่องนี้มันใส่
ว่าเป็นหยังมีผู้ส่งให้อยู่มีผู้ส่งให้อยู่อ่า
บ่ได้ <laughs> เอาในโน้นความจำมันเต็มแล้ว
อ่า อ่า
เนาะ เอาจับทะเบียนรถหาเนาะ
อ่า
คิดว่าเฮ้ยสิเอา3ตัวรถบอก555
จังว่าคือสิ455บ่155ไปสิบ่
ไปยังสั้นที่ครับ
เอาซั่นเนาะ
ครับ
เอา455 155
มันมี55มี4มี1มีหานำ
อืม
ถ้าตีจากความฝันเนาะครับถ้าเบิ่งทะเบียนรถก็คือ 555
อย่าตีออกมาหลาย อย่าตีออกมาหลายหลาย มันสิหลาย
กับ เฮ็ดก็ได้เด้
เฮ็ดก็ได้
แม่นบ่ล่ะ
อ่า
เด็กน้อยก็บอกว่าให้หนูไปน้ำแน่
อ่า
ก็ได้ไป
ก็ได้ไปนำกัน
ก็ ขอมานำ
ขอมานำไอติมขอมานำอีก
ครับ 1ก็ขอมา4ก็ขอมา
อืม
มันก็สิบ่มาทั้ง4ทั้ง1ทั้ง5หั่นบ่ คือจังไดเอ้าอันนี้ ผมแสดงความคิดเห็นเด้แต่ว่าป้าต้องเป็นคนตัดสินใจ
แม่ เฮา
<laughs>
สิตี เฮาสิเอา155
บ่
หรือว่าสิ1โอ้ยไอ้515บ่ เลขรถมันหาสามตัวแหม่
ครับ เอา155บ่
เอา155ซะมัก55แหม่มักเลขเบิ้ล
มัก 55บ่เนาะ
อ่า
555เอานำบ่ครับ
เอาก็เอา
เอาแล้วเนาะ
เพราะว่ามันเป็นโลกเลขเต็มเลขเต็มมอเตอร์ไซค์
ครับ
อ่า
155
ผู้บ่มักก็บ่เอาก็บ่เป็นหยัง
155
อ่า
แล้วก็555
อืม เอาเลขตัวตีรูปบาดนี้
415นี่แหล้วก็สิให้ผมใส่นำให้ผมไปนำก็ได้
เอา <laughs> ให้ตัวตีไปนำกันโลด อ่า
ครับ
อ่า
เลขว่าหลายตัวดิ
เลขบ่หลายตัวดอก
เลข3ตัวนึงดิเดี๋ยวเขียนขีดปากกาแดงแล้วครับ
จำไม่เด้อ FC เอ้ย ให้ซื้อไว้แต่เนิ่นๆโลด ผู้ใดคิดว่าสิเอาเลขป้ากุลนะ
ครับ
อย่ามาว่า โอ้ยเลขเต็มโอ้ย
เลขวิ่งยังก่อนครับป้าเลขวิ่ง
เลขวิ่งยังเหรอไอ้6กับ1บ่
อ๋อเดี๋ยว เลขวิ่ง ลืมเลย ป้าว่า1กับ6 6กับ1 1กับ6เนาะ
1กับ6
1กับ6ครับ เอา
งวดที่แล้วเลขวิ่งมา
มาลาง มา6ลางครับ
6กับ4 4บ่มา มาแต่6ลาง
เลข3หางครับ
เอา เลขวันศุกร์มีหาแน่นอนล่ะ
เอาบาทนี่ โอ้ย หักบอ นะครับ นี่ เมื่อกี้ว่าสิบ่ อันนี้แล้ว เอาสั่นตัวมานำว่าสั่น <laughs> คนไม่โชคกันเลยมานำเลย415เอา
<laughs>
นะครับ
ตัว
เลขมีแค่3หาง1415และ55 5445ทิ้งไปไม่ต้องเอา
<laughs>
นี่แหละคือครับ ผมมักเลขหลักหนึ่งดิงวดนี้
แม่นเฮาก็มักอยู่หลักหนึ่งกับหานี่แหละ
ครับเลขหลักหนึ่ง
เลขวันศุกร์
มาตรงกันด้วยกัน เลขผมก็มี15เดี๋ยวจะได้ลงให้ FC เพิ่นอยู่ครับมือนี่ล่ะ
เปล่าซื้อไว้รวดจะแพงในเงินน่ะไปไว้แต่โค้งสุดท้ายหลาย ปานนั้นเพราะว่า ถ้ารอโค้งสุดท้ายบ่รอมันเต็มมันอั้น
ครับ
ค่าเลขผู้อื่นก็มาโตะทับกันเนาะมันก็เลยอั้น
ช่วงนี้ยังพอซื้อได้อยู่แต่ว่าเลขตัวนี้บ่น่าสิดังหรอก
บ่แน่เด้อ
เลขพวกนี้ บ่น่าดังครับ คิดว่าดิครับ เอานี่แหละครับ155 555 415 1415และ55เลข3หางครับผม เท่านั้นตัว
เท่านี้ตัว
<laughs> เอาโอเคครับเดี๋ยวงวดนี้ถ้าฝันใดมันบ่มีตัวเลขมันบ่ชัดเจนเฮาบ่ต้องเอาเว้าฝันได้แต่ว่า
เฮาบ่ต้องลงเฮาผ่านเอา
อาจสิเอามานะวิเคราะห์ว่ามันสิเป็นการเน้นเป็นการย้ำหรือเป็นการมาแจ้งเตือนอีหยังเฮาบ่จังซี่ครับแต่ว่าถ้าจังซี่มันตีเป็นตัวเลขได้ ถ้าฝันลักษณะนี้
แม่น
นะครับ
ฝันแรก
ครับฝันแรกด้วยฝันต่องวดด้วย
ต่องวดพร้อม
ครับ นี่ล่ะเด็ดๆเลยเนาะโอเคครับผมเอากระสันกัด ฝากรบกวนป้าซ้ำนี่ครับผมคลิปนี้คลิปหน้าว่ากันไหมครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ